มินิพราวผักบุ้งเรียนจากที่ไหนแล้วได้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องผักบุ้ง
วันนี้ขอมาบุกสถาบันอันดับแรกนะคะดิฉันเป็นคนตาดีมากเข้ามาปุ๊บเห็นนี่เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งเนาะคุณนกเนาะคนแรกนี่คือใครคะ
ใช่ค่ะ คนแรกนี่คือน้องต้นหนาวนะคะ คนต่อไปคนนี้คือน้องนาตาชา คนนี้น้องปอป่าน อันนี้น้องนินา
ป่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณนกพาไปดูสถานที่เรียนหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ ชั้น2นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับเรียนเดินแบบ
ทุกคนเคยจะเห็นในคลิปแล้วที่ผักบุ้งซ้อมเดิน คุณนกคะนอกจากสอนเดินแบบแล้วสอนอะไรอีกคะ
สอนการพูดแล้วก็คลาส MC ค่ะ
ก็คือบุคลิกภาพโดยรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ
วันนั้นเห็นมีพี่มะนาวมิสแกรนด์ แอบเห็นพี่มะนาวมาเด็กๆก็กรี๊ดกราร์ดกันมากทักได้ใช่พี่มะนาวใช่ไหม
ค่ะ
คุณนกขาภูมิใจใครที่สุดอย่าบอกว่าผักบุ้งแม่จะร้องไห้ <laughs> ผักบุ้งให้แม่ภูมิใจเองนะ
ตัวนกเองนะคะภูมิใจเด็กทุกคนเลยที่เราเห็นพัฒนาการแต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้ยังนึกถึงน้องอยู่คือน้องแองเจิลเขาเป็นเด็กออทิสติกที่มาเรียนที่นี่ตั้งแต่9ขวบแล้วน้องมีพัฒนาการการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อันนี้คือความภูมิใจที่เราสามารถช่วยเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นโมเดลและก้าวขึ้นสู่โมเดลระดับโลกค่ะ
นี่เราก็ตื้นตันนะฟังแล้วก็แม่ก็จุกอกนะว่าโอเคเด็กคนนึงเนาะไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอะไรก็มีความฝันด้วยกันทั้งนั้นเนาะเราแค่มีหน้าที่พาเขาเดินสานฝันไปแค่นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีครูที่สอนบุคลิกภาพที่นี่
คุณไอซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาของแม่ไปเลยนักเรียนที่อายุเยอะที่สุดกี่ปี
30 ปี เป็นเภสัชกรหญิงรองอันดับ
นางสาว
2 นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเวอร์ชั่นให้ดูนะเวอร์ชั่นมาวันแรก
โพสค่ะ
เราตัดตรงนี้เลยดีกว่านะคะไปดูครูไนท์เลยค่ะ แตกต่างจากแม่เมื่อกี้ไหมคะแตกต่างจากแม่ไหมมันก็ยากแหละ
ใช่
ตอนเริ่มต้นแต่หลังจากนั้นมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเหมือนเราหัดปั่นจักรยานนั่นเองอยากรู้ว่าทำไมครูนกถึงเปิดสถาบันนี้ขึ้นมาคะ
โดยพื้นฐานเราเป็นคนชอบความสวยความงามชอบสายโมเดลชอบนางงาม
เคยแอบเอารองเท้าส้นสูงแม่มาใส่หรือเปล่า
ถูกค่ะ ใส่รองเท้าส้นสูงแม่มาตั้งแต่เด็กเลยซ้อมเดินเราจึงมีความฝันว่าเราอยากเปิดสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพนำพาเด็กๆเยาวชนไทยไปสู่เวทีนางงามโมเดลแล้ววันนี้เราก็ทำได้สำเร็จแล้วที่นำพาเด็กๆ Elegant Elite ก้าวเข้าสู่ Paris Fashion Week แล้วก็ต่อยอดไปถึงเส้นทางอินเตอร์
คุณแม่คุณนกทำอาชีพอะไรคะตอนเด็กๆ
ตอนที่ใส่นั้นคุณแม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เป็นหมอ
ไม่ค่ะเป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็ขายหวยนะคะ
โอเคนะคะ ทุกคนแสดงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสาขาอาชีพไหน เราจะยากดีมีจน ทุกคนมีสิทธิ์มีความฝันค่ะทุกคน
แค่ใจเราสู้ดึงศักยภาพมันออกมาเราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
จริงๆวัตถุประสงค์คุณนกอยากเห็นอะไรที่สุด
เด็กๆสามารถต่อยอดเดินตามความฝันของตัวเองได้
ให้ความรู้ความสามารถก่อน และให้เด็กๆเลือกเส้นทางเอง คือมีพื้นฐานไปแล้วจะไปต่อยอดอะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะเลือกทางเดินของตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่สำหรับที่ elegant Elite ของเราจะเน้นเรื่องวินัยความรับผิดชอบ
ค่ะ
mindset ที่มีต่อการทำงานเส้นทางนี้
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ยังอยากมาเรียนนะ แต่คิดว่าเราไม่ดีพอเราสู้คนอื่นไม่ได้
ขอบอกทุกคนนะคะว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะแค่คุณกล้าที่จะฝันใจพร้อมจะสู้ Elegant Elite เชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ
รับเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ค่ะผู้ชายเรามีค่ะคลาสเรียนของผู้ชายเรามี LGBT เราก็รับนะคะ
เอาเหรอ อ่ะ อ๋อ LGBT ก็รับหมดค่ะ ขอแค่คุณแบกความฝันมาหาเรา เราจัดการให้หมดนะคะ คุณนกฝากช่องทางถ้าใครอยากจะสนใจสมัครเรียนทำยังไง
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเพจ Elegant Elite Thailand นะคะทั้งทาง Instagram TikTok ค่ะ
ทักไปที่ของคุณนกนะคะ ไม่ต้องทักมาถามที่แม่นะ หลายคนทักมาเหลือเกิน อยากเป็นมินิพาวอยากไปประกวดนั้นสมัครเรียนเหมือนผักบุ้งเป็นยังไงคะ นี่เลยค่ะ ติดต่อคุณนกได้โดยตรงเลยนะคะ